เก็บเอารอยยิ้มเธอ
เอ้า ทำไมมาช้าจังอะพี่โหร้อนไปหมดแล้วเนี่ย มีอะไรจะถามผมเนี่ย
ทุกท่าทีของเธอ
สวัสดีฮะผมอัครวุฒิมังคลสุดครับชื่อเล่นชื่อปังปอนครับ
ถึงเวลาต้องนอน
มีรายการเกม Possible แล้วก็ซีรีส์ GBA สถาบันพันแสงละครลายหงส์ครับ ที่เพิ่งจบไป
ต้องมน ฉันยัง
ใครเจ้าชู้ จริงๆไม่ได้เจ้าชู้ครับเป็นแค่ผู้ชาย friendly
แต่ฉันคงไม่อาจจะ
เหมือนจะเคย เอ๊ะหรือไม่เคย <laughs> ไม่เคยครับไปไหนก็จะออกคนละครึ่งกันมากกว่าไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบครับ
เรื่อยไป จะฝืนสักเท่าไหร่
เลือกได้ให้ผู้หญิงเปย์ดีปะแต่ไม่เอาดีกว่าทางที่ถูกต้องเราก็ต้องเปย์ผู้หญิงไงเขาจะได้ติดเราไม่ไปไหนอ่ะ
ลีนี้ยังฝันถึง
ถ้าในชีวิตจริงจริงๆใช้วันละประมาณ200-300ยังกินข้าวมื้อเดียวใช้ทำอะไรมากอ่ะ
นี้จะหนีให้ไกลห่างแต่ใจไม่ฟัง
ก็บอกทุกคนอ่ะทุกคนก็บอกผมว่าผมหล่อ ถูกปะล่ะ
I miss you, you, you.
ทำได้ครับ อาชีพนี้แหละ ที่มันก็เป็นส่วนหนึ่งถ้าหน้าตาดีมันก็มีโอกาสที่จะเข้าวงการได้
Miss you, no, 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 no.
เป็นดาราดีกว่า เอาเพื่อนเป็นไอดอลได้ปะน้องพลอยอย่างเงี้ยได้ไหมดังอย่างเงี้ยได้ปะเป็นตัวของตัวเองดีที่สุด ผมทำตัวเหมือนใครไหมล่ะไม่มี กดดันครับเรากดดันตัวเองจนทำให้มันแย่ลงแต่พอเราผ่านไปเรื่อยๆหลายๆคิวแล้วเรารู้สึกว่าเราเริ่มสนิทกับเขาเราเริ่มคุยกับเขาได้เราเลยไม่กดดันแล้วมันเลยทำให้ผมแบบ เริ่มพัฒนาตัวเองได้ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
จะคง
รู้สึกครับ รู้สึกเลยทุกครั้งที่มองหน้าพ่อหรือมองหน้าพี่รถเมย์เป็นเหมือนคนในครอบครัวจริงๆ
แค่เธออยู่เรื่อยไป
เห็นหนวดพี่อ๋องเห็นเขาพี่อ๋องไหมมันจะโดนตรงนี้ของผมเนี่ยถ้าเป็นพี่พี่จะจักรจี อะไรไหมครับยาโต้แก้วเลยครับ
ฉันคงไม่อาจจะหลีกหนี ยิ่งฝันถึง
ส่วนใหญ่แล้วจะเป็น ฉากร้องไห้ มันเป็นละครดราม่าแล้วซึ่งผมไม่เคยเล่นมาก่อนผมก็เลยกังวลนอนไม่ค่อยหลับเพราะพรุ่งนี้เดี๋ยวจะต้องถ่ายแล้วซีนร้องไห้ซึ่งเราไม่รู้ว่าจะร้องไห้ยังไง
Oh, I miss you, you.
จะบอกว่าจริงๆแล้วซีนนั้นน่ะ เขาจะให้ถอดเหลือแต่กางเกงในเขาไม่อยากให้ผมใส่กางเกงเพราะว่ามันเดี๋ยวมันจะเห็นว่ามันเป็นกางเกงไง คือมึงอยู่ข้างในนั้นมันก็อยู่กับพี่อ๋องสองคนนั่นแหละไม่มีใครเห็นหรอกแต่สองคนนั่นแหละ
หัวใจ ฉันคงไม่
ก็ดีครับ ก็มีแต่ส่วนใหญ่แฟนคลับก็จะมาบอกว่าแบบเล่นดีขึ้นอะไรอย่างนี้ เล่นแบบ จะร้องไห้ตามสองขวัญสงสารสองอะไรอย่างนี้ ทอยครับ จูบยังไงอ่ะ ไม่ใช่แบบอย่างนั้นอ่ะ ถ้าแบบในรายการอะไรอย่างนี้ ก็จะมีจุ๊บๆกับทอยนิดนึง
เก็บเอารอยยิ้มเธอ
จริงๆกับพี่อ๋องก็ไม่คิดนะ แต่ถ้าเลือกได้คือเลือกไอ้ทอยดีกว่า <laughs> พี่อ๋องมีเข่ามีหนวดอ่ะจักรจีอ่ะ
ของเธอมาละเมอ คนเดียว
เลือกวีครับ ก็วีวีเป็นผู้หญิงครับ วีวีไม่ใช่ผู้ชายครับ
แต่หัวใจยังไม่ว่าง
ใครจะไปบอก ผมไม่บอกหรอก ใครจะมาพูดเมื่อวานครับเล่น
ฉันยังสับสน
จริงผมไม่เคยตั้งสเปคให้ตัวเอง ไม่เคยแบบกำหนดว่าแบบต้องชอบผู้หญิงหน้าตาอย่างนี้ไม่เคย
คงไม่อาจจะคง
ชอบลูกครึ่งครับ ลูกครึ่งเซ็กซี่ดี ชอบดูครับ มีอะไรยั่วยวนเราดีไง
เรื่อยไป จะฟื้น
จริงผมไม่เคยตั้งสเปคให้ตัวเอง
ไม่เคย มันลงแต่ฉันคงไม่
จริงผมชอบคน มีอายุเขาจะตามเราทันไง ท้าทายชีวิตดีครับ
นาทีทุกวินาที นี้จะหนีให้ไกล
ครับ คุยกันมาสักพักแล้วครับ
เลย
การที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย ควรจะคิด ให้ถี่ถ้วนก่อนที่จะทำมันลงไปเพราะถึงเวลาที่เราทำมันไปแล้วเราไม่สามารถกลับมาแก้ไขอะไรได้อีกแล้ว
Oh no.
ก่อนฝากผลงานนะครับ ฝากแก้วหน่อยครับ ขอบคุณครับผม ก็ฝากผลงานของผมด้วยนะครับ ตามได้ทางช่อง GMM25 ครับผม เดี๋ยวจะมีอัปเดตเรื่อยๆนะจ๊ะ